สวัสดีครับผม ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้าสู่ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับ วันนี้เราก็อาจจะมาเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผม ทำบุญร่วมกันนะครับ ในงานประจำปีนะครับผม ก็คือบุญเดือน 6 นะครับ บวชนาคช้างนะครับผม วันนี้ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ที่วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะครับ ท่านได้เดินทางนะครับ กับทางคณะกรรมการวัด แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ หรือว่าท่าน อบต. นะครับผม วันนี้ได้มาบอกบุญนะครับผม มาบอกบุญกับพี่น้องนะครับผม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ ที่จะร่วมทำบุญนะครับผม ผ่านช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับผม ก็คือท่านจะขอเป็นเหมือนผ้าป่านะครับ หนึ่งกองใช่ไหมครับ อบต. เป็นผ้าป่าหนึ่งกองเนาะนะครับ เป็นพฤษภานะครับ วันนี้ก็มีตัวแทนนะครับ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ทั้งผู้ใหญ่ ทั้ง อบต. ทั้งผู้ช่วยนะครับผม แล้วก็ไวยาวัจกรวัดนะครับผม มาขอเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ ร่วมทำบุญนะครับผม ในบุญเดือน 6 ด้วยนะครับผม ก็ทางนี้ก็จะเป็นในช่องของพลายพร้อมทรัพย์นะครับผม จะได้ตั้งกองผ้าป่าหนึ่งกองนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับผม ทางนี้ก็จะเดินทางไปอีกหลายช่องนะครับ นี่นะครับผม ครับผม ครับ ครับผม ไหนก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับผม นะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับ แล้วก็จะไปอีกหลายช่องเลยนะครับผม ก็วันนี้มาบอกบุญนะครับ มาบอกบุญ ร่วมบุญกันได้นะครับผม ก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านร่วมบุญด้วยกันเนาะนะครับผม ก็ทางช่องพร้อมทรัพย์ก็จะทำผ้าป่าด้วยนะครับ หนึ่งกองนะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็ไปหาเพชรพลอยแล้วนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับผม